กัน
เดือน
อ๋อ
นางลงทำไม่ได้
เดือน เดือนละสองครั้ง ค่ะ
ต้องต้องไปที่บุรีรัมย์ด้วยเดินทางไปไกลพอสมควรพอสมควรเลยเนาะแม่เนาะ
จะกิโลพี่นิว
โอ้ก็สี่สิบห้าสิบโลอ่ะ อืม แม่ก็เดินทางสี่สิบห้าสิบโลเพื่อจะไปรักษา
ค่ะ
เมื่อกี้อ่ะตอนแรกมาตามตอนต่องวดแล้วแต่ว่าคุณแม่น่ะก็ตอนนั้นคุณแม่ไม่สบาย
เพิ่ง เพิ่งผ่าตัดมาแล้ว
อืมคุณแม่ก็เลยไม่สบายนะก็เลยไม่ได้คำนวณนะครับ
ค่ะ ผ่าตัดตรงแก้มมาเนาะก็เลย
ครับ
คุณแม่ก็ก็เลยให้คุณแม่พัก
ครับ
แล้วก็มาตามมือก้อนเหล็กออกมือเดียวเนาะพี่นิว
ครับ อืมทีนี้ก็แนวทางคุณแม่ที่ให้มาก็ก็เข้าหกศูนย์ตรงๆเนาะ
จ้ะ
ก็ให้ดูสถิติย้อนหลังไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาตามแนวทางต่องวดของคุณแม่แล้วก็เอาเงินมาให้ค่ายาคุณแม่ด้วยเพราะว่ามี
ค่ะ
เอฟ ซี เขาส่งมาให้เนาะครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าจะมาตามต่องวดด้วยนะครับผม
อันนี้รักมัน
อ๋อครับ
เจ็ดสี่ก็ห้าวันนี้
ครับ
สี่ก็ห้า มากินเจ็ดก็แปด
ครับ
แต่ว่าสี่น่ะเน้นล่าง
ครับ
ห้าเน้นบน
ครับ
สี่จะจะเอาล่างไปก่อนตรงนี้
ค่ะ
แปดสี่ห้าสี่
ก็คุณ
มีสองคู่
ค่ะคุณยายบอกว่า เลขติดมีห้ากับสี่นะคะ
ครับ
สี่เน้นล่าง
ครับ
ห้าเน้นบนนะคะ
อืมครับ
จับคู่มี แปดสี่ห้าสี่นะคะ
ล่าง
มาดูครั้งแรกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชมรับฟังนะคะ
อืม
แต่ห้าเน้นบนก็มี ห้าแปดก็ห้าเจ็ด
อ๋อบนมีห้าแปดแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ เอฟ ซี
ส่วนส่วนใหญ่เลขคุณแม่นี่มันอันเลขติดของคุณแม่นี่มันกอดคอกันมาบ่อยไหมครับแม่
เด็กวิ่งมาทุกงวด
โอ้เลขวิ่งมาทุกงวด
ห้าก็หนึ่งมาแปดหนึ่ง
ครับ
เก้าก็ศูนย์มาเก้าแปดเจ็ดเก้า
ครับ
หนึ่งก็สี่มาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
โอ้ครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วหกกับเก้า
โอ้งวดที่แล้วหกกับเก้ามาทั้งบนทั้งล่างเลย
มาทั้งหกศูนย์เก้าศูนย์เลขติดเพิ่น
ครับ เลขติดเลขวิ่งนะครับผมเลขหลักนะครับ
เลขหลัก ค่ะ
วันนี้ได้สี่ก็ห้า
งวดนี้ได้สี่กับห้านะครับผมเลขติดของคุณแม่เนาะนะครับก็
ค่ะ บนห้าล่างสี่นะคะเอฟซี
บนห้าล่างสี่
ค่ะ
อืมคุณแม่ อะไรจะถามอะไรเลย คุณแม่
บน บน บนห้าล่างสี่นะคะเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ
อืมครับ
เดี๋ยวก็สิมาตามโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอ
ส่วนส่วนใหญ่
ขอ ขอให้ถูกอีกจะได้ไปช่วยให้ค่ายายายไปหาหมอ
ก็ยังมัน
อืมสาธุ
สาธุค่ะ
แต่วันก็มายังไม่ได้คำนวณเลย
อ๋อครับ
คุณเราจับให้นั่นก่อนไป ก็
ครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่คำนวณเบิ่งคักๆอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมา
ครับ
เพราะว่าเลขมันออกเก้าศูนย์หกศูนย์มันศูนย์ตัวเดียวที่มันจับได้ขาเดียวนะ
ตาม
อ๋อครับ
ค่ะ
มันจับได้สี่กับเจ็ดแล้วก็เอาสี่กับห้ามากิน
ครับ
ที่มันที่เจ็ดกับแปดถ้าเบิ้ลมาก็คือสี่สี่
อืมครับงวดนี้ใช่ไหมแม่
จ้ะ
งวดนี้ออกวันเสาร์ไม่แน่อาจจะมาหามก็ได้เนาะแม่เนาะ
ถ้าเบิ้ลก็มาสี่สี่
โอ้คันเบิ้ลคุณยายว่าสี่สี่นะคะถ้ามาเบิ้ลนะคะ
อืมครับ ครับ อืมก็เดี๋ยวเราให้คุณแม่นี่คำนวณแบบมั่นใจก่อนเดี๋ยวจะมาตามตัวเน้นให้ก่อนเนาะ
มันติดสี่สี่กับห้ามันติดสี่กับเจ็ดเนี่ยเลขมันออกศูนย์ด้วยกันทำได้ขาเดียว
ครับ ครับอืม
แค่นี้ได้ได้แค่นี้ได้
ครับ อืม
ค่ะ
คุณแม่มีฝันมีอะไรไหมครับ
ฝันเรา
อืมครับ
คุณแม่เป็นสูตรอย่างเดียวนะคะ
ครับเอาสูตรคำนวณอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
มันปวดนอนไม่ค่อยหลับมันก็ไม่ค่อยฝัน
อืม
แม่เริ่มดีขึ้นหรือยังคะแม่หรือว่าก็ยังปวดคือจั่งช่วง
ไอ้กระดูกก็กำลังโผล่มาอีกสองชิ้นกำลังทิ่ม
อืมครับ
ถ้าพาออกมาเลยพาไม่ได้ดอก
ครับ
พาออกมันมันต้องไปเจาะท้อง
อ๋อครับ
มันกินนั่งปากไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ต้องใส่อาหารทางท้อง
อืมครับ
ที่หมอว่าถ้าผ่ามันต้องผ่าเมื่อแต่มันดูแลแผลยาก
ครับ
อืม
ให้หายทนไปก่อนเดี๋ยวกระดูกมันก็ออกมาเอง
อืมครับ
ค่ะ
ออกมาแล้วสี่ชิ้นตอนนี้
ครับ
ให้คุณยายหายไวๆเนาะค่ะเนาะ
ครับขอให้คุณแม่คุณแม่หายไวๆนะครับผมเนาะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะมื้อเช้าเพิ่นโอนมาช่วยค่ายา
จ้า
ครับ
ค่าเดินทาง
ขอบคุณมากๆเขาจะเดิน
ครับ
ค่ะ
ลงเรื่องไม่โชคไม่ลาภไม่หมานปะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับ ให้งวดนี้เข้าอีกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
เอฟซี เขาจะได้ร่วมโอนค่ายงค่ายามาให้คุณแม่นะครับ
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวอันนี้นี้เป็นเลขติดแล้วก็เป็นชุดสองตัวใช่ไหมแม่
จ้า
อืมครับ
เจ็ดที่สี่ไม่ได้เขียนหรอก
อืมครับก็
คิดว่าจะมาเบิ่ง
ซีทีคุณแม่คุณแม่บ่ทันให้ลงไว้เนาะแต่ว่าก็กันไว้เผื่อมาเบิ้ลนะคะ
ที่บอกไว้กันออก
ครับอืมครับเน้นล่างเนาะล่างแปดสี่แล้วก็ห้าสี่ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
อืมอันเลขเลขติดนี้สามารถมาด้วยกันได้ใช่ไหมของคุณแม่เนี่ย
ได้
อืม
ผมจับได้ขาเดียวมันได้ชนกัน
ครับ อืมครับ
ได้สี่เจ็ดก็ห้าสี่
ครับอืมแต่ส่วนใหญ่นี่ของคุณแม่ก็มาตัวเน้นบ่อยเนาะแล้วก็มาตัวตรงไม่ต้องกลับ
ก็ มาสองตัวตลอด
ครับอืมครับ
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่ช่วยค่ายาคุณยายเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เอาตัวเลขเลยเนาะค่ะ
ครับอ่ะ
เห็นบ่ของข้อยน่ะ
อ่ะพอดี อันนี้ ก็เป็นต่องวดของคุณแม่เนาะ อ่ะค่อยๆสไลด์เริ่มจากฝั่งนี้เริ่มจากฝั่งนี้อ่าสไลด์ ครับนี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่เนาะนะครับต่องวดไปก่อนนะครับผม บนห้าแปดกับห้าเจ็ดเนาะส่วนล่างเนี่ยแปดสี่กับห้าสี่นะครับ
พอแล้วแค่สี่นาทีก็พอแล้ว
ครับ แต่คุณแม่ยังไม่ได้เน้นให้นะครับผมเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาตามให้ให้คุณแม่เน้นให้เนาะอีกสัก โค้งสุดท้ายเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นต่องวดของคุณแม่นะครับ
ชัดเจนมาเนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราสิมาตามให้ อีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
มาเมื่อกี้นี่คุณยายบ่ทันได้คำนวณให้ซ้ำ
ครับ
<laughs> ค่ะก็เลยให้เพิ่นคำนวณให้แบบด่วนๆ
อันนี้ไม่ ครับ
นะคะ
แกก็คำนวณให้เมื่อกี้เนี่ยแหละครับผมเนาะ
ให้เมื่อกี้เลยก็เลยได้ บนรางอย่างละสองหางนะคะแต่ว่าคุณแม่ก็บ่ทันได้เน้นเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ
คุณแม่ก็บ่ทันได้เบิ่งคัก
ครับ
บ่ทันได้เบิ่งคักเพราะว่า แอดมินนี่มาไวโพด
ครับ
เพราะว่ามี เอฟ ซี ฝากค่ายามาให้ก็เลยมาเร็วนะคะ
ครับเดี๋ยวก็รออีกสัก
ค่ะ ให้คุณ
สองสามวันเนาะ
จ้ะสองสามมือให้คุณแม่มีเวลา คำนวณเบิ่งคักๆก่อนจับคู่เบิ่งคักๆก่อน
ครับ
นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ เน้นให้นะคะ ว่าคุณแม่จะเน้นให้ตัวไหน
ครับ
ค่ะ
เนาะอีกอีกสักประมาณสองสามวันสี่วันประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวจะมาตัวเน้นเนาะนะครับมาตามตัวเน้นของคุณแม่นะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ คร่าวๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เลขติดมีห้ากับสี่
ครับ
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เลขติดคุณแม่ให้มาหกกับเก้า
ครับ
ก็มาจริงๆ
ครับ
หกกับมาล่างเนาะ
ครับ
เก้าก็มาบน
ครับ
ค่ะเลขติด
ตอนแรกตอนแรกว่าจะกลับหัวให้คุณแม่เนาะแต่ว่าคุณแม่บอกว่ามันมันไม่กินกันนะครับก็เลยไม่ได้กลับหัวให้คุณแม่ก็เลยลงให้หกศูนย์ตรงๆนะครับ
อืม ของคุณแม่ สิเอาเลขติดกับเลขจับคู่นี่มาจับคู่กัน
ครับ
เพิ่นจะเอามาจับคู่ใส่จังซี่กัน
ครับ
เป็นหกศูนย์เก้าศูนย์
ยกยก
มองเลขอันนี้เพิ่นกับแม่นคือกันเด้ค่ะ
ยกยกขึ้นตรงๆเออ อันนี้เนาะอันนี้เป็นของเก่าเนาะ อันนี้เป็นของเก่านะครับผมที่
ค่ะเพิ่น มันเพิ่นมาจับคู่จังซี่
ครับครับ หกศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นกับแม่นคือกัน
ครับ
คุณแม่เอิ้นว่าเลขติดเนาะ
เลขติดเลขติด
วันนี้แกบอกว่า บนนี้ติดห้า ล่างนี่ติด สี่นะคะ
ครับครับ
เหมือนเลขเด่นเนาะห้าเด่นห้าบนเด่นห้าล่างเด่นสี่นะคะอันนี้คือแนวทาง
ครับ ครับ
คุณแม่ให้มาต่องวดไปเลยนะคะ
ครับ อืมก็คือว่าคุณแม่ไม่มีเก้างวดนี้
ก็ คุณแม่ว่าบ่มีเก้า
ครับ
แต่ว่าก็ให้คุณแม่คำนวณเบิ่งใหม่ก่อน
ครับ
ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ยังไม่ได้คำนวณนะคะ
ครับ นี่ก็คำนวณแบบคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตามตัวเน้นนะครับแล้วก็จะมาตามเผื่อคุณแม่นี่ฝันดีด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะได้มาถามแนวทางความฝันด้วยผสมกับตัวเน้นของคุณแม่เนาะนะครับ
จ้ะ ค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี ฝากติดตามคุณแม่ทองพูนทุกคลิปนำเนาะ เพราะว่าแกน่าจะมีเพิ่มนะ
ครับ
เพราะว่าเราบ่ทันได้คำนวณคักปานใด
ครับ ครับ
นะคะ
ปกติคุณแม่จะมีบนล่างอย่างละสามคู่เนาะนะครับ
ใช่
แต่งวดเมื่อกี้รู้สึกคุณแม่จะให้น้อยเนาะคุณแม่ให้แค่ห้าคู่ปกติทั้งหมดจะมีหกคู่นะครับผม
อืม
แต่ว่าคุณแม่ให้มาแค่ห้าคู่นะครับของงวดก่อนเนาะนะครับห้าคู่
คุณแม่เพิ่นก็เข้าหกศูนย์เนาะแต่ว่าคนดูน้อยมาก
ครับเข้าหกศูนย์ ครับเพราะว่าเรามาถ่ายช่วงช่วงงานเยอะพอดีเนาะนะครับ
จ้ะ เข้ามาทายโค้งสุดท้ายพอดีนะคะมื้อนี้ก็เอาจับคู่เพิ่นไปก่อนเนาะค่ะเนาะ หรือว่า เอฟ ซี บ่มักก็เอาไปจับใส่ความฝันก็ได้ เพราะว่าเลขติดเพิ่นนี่ก็แม่นคือกัน
แต่เลขติดแกยังไม่หลุดนะ
บ่บ่ทันดูด
ครับเลขติดของแม่
เมื่อกี้ให้มาหกกับเก้ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
เลขติดก็คือเลขเด่น
ครับ
หรือบางคนเอิ้นว่าเลขวิ่งนะคะ
ครับเลขวิ่งนะครับ
เอาไปจับคู่เอาเองก็ได้
ครับ
คุณแม่ให้มาบนติดห้า
ครับ
ล่างติดสี่นะคะ
ครับ
อันนี้ก็แนวทางของคุณแม่นะคะ
ครับ